สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ มาอยู่กับเรานะคะ ใน Channel S Funny Lizzie นะคะ แล้วก็ มาอยู่ใน ช่วง The Sims Free Play ที่รักนะคะ
พกมายาว
เป็นซีรีส์นะคะที่เล่นนะ นี่เป็น EP รู้สึกว่า EP เท่าไหร่ EP 3ปะจำไม่ได้แล้วนะคะ เนาะจำไม่ได้แล้ว โอเค อยู่กันยาวๆนะคะ เล็บหลับใหม่หมดเลยเนาะ ก็มาเล่นในตอนกลางคืนซะด้วยนะคะ
เขาจะไปขึ้นเจ็บคอนบ้าอะไรก็ไม่รู้
เห็นไหม บ้านนี่สว่างจ้วค่ะ ไม่ต้องแบบกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ บ้านนี่สว่างจั๊วเลยค่ะ นี่นะคะข้างนอกแบบต้นไม้ก็เยอะนะคะ อ้าว สเตฟานมาทำอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ถูกไหมอ่ะ
แบบ
ไหนนะ
เดี๋ยว ผู้ชายคนนี้รู้สึกว่าแบบไม่รู้จักคนนี้เลยค่ะ อ๋อแบบ
ไปหยิบน้ำมะพร้าว
ลองให้มาคุยกันดูนะคะอ๋อยังไม่เคยคุยกันจริงๆด้วย ลองให้มาคุยกันดูซิ
ร้านยายแกก็มีที่พี่สาวเขาเปิดไปซื้อ
ลองให้คนนี้เดินมาตั้งนานอยู่
เอายาสิ
นะคะ นานอยู่แหละ
เอายาสีม่วงมาฝ้ายอ่ะเย็นกว่าเดิมอีก
นะ โอเค ปลูกต้นไม้ไปมัวนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยวตุ๋นเดี๋ยวกลับบ้านนะ
เออ
เดี๋ยวให้เนมาส่งบ้านเลย
โอเค
เนไปส่งบ้านอ่ะแล้ว
เป็น friend นะคะ อันนี้เป็นแบบแค่คนรู้จัก ยังไม่ได้เป็นเพื่อนนะคะ
มาอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ ยังไม่ได้เป็นเพื่อน ไปคุยกันหน่อยนะคะ Be funny นะ Be funny แปลว่าอะไร ตลกปะ ขำๆอะไรประมาณนี้ แกล้งกันนะ นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ลองคุยกันดู โอเค เย้ เป็น friend
นั่งเลย
ให้มาคุยกันนะคะ ส่วนคนนี้นะคะ รู้สึกแบบ อ๋อเนี่ย มาเต้นไหม เต้นเพลงป๊อปแล้วกัน ป๊อป ป๊อป โอเค เพลงป๊อปนะคะ โอ้โห ตลกไหมนะ เอาไงดีกว่า อ่านหนังสือ อ่านหนังสือเหรอ ไม่หรอกมั้ง ไม่อยากให้อ่านเลยอ่ะ ไม่อยากให้อ่านเลย เฮ้ยแป๊บนึง ไม่มีเลย ไม่มีอะไร ก็นะ โอเค นี่ก็จะเป็นบ้านนะคะ คือแบบ ชอบมาก แล้วบ้านมันก็ไม่ได้หลังใหญ่ คุยกันอีก มันให้ทำแค่เมนูเดียว จริงด้วยเนาะ เมนูมีอยู่แค่นิดเดียวนะคะ ก็เดี๋ยว โอเค เองเป็น อะไรตรงนี้ ตู้เย็น ทำอะไรไม่ได้ กดผิด ช่างมัน นี่ก็จะเป็นของนอก เอานี้ตั้งไว้ตรงนี้ ไม่
หัวเหลืองมาทางไหนวะเนี่ย
เอาไว้ตรง โอเค เดี๋ยว ตั้งโต๊ะผิดทาง ถูกทางหรือยังเนี่ย โอ้โห อีกสองที สองที ฮะ อ๋อ ถูก ก็นึกว่าผิดอะนะ บ้า สวยมาก เอ้ย อุ้ยแป๊บนึง ว่าจะเอามาไว้ตรง <laughs> บ้านเหรอ ตรงนี้ แป๊บนึงนะคะ โอเค นี่ แบบนี้น่าจะแบบ perfect perfect กว่า นะคะ มันน่าจะ perfect โอ้ สองคนนี้ เขามาคุยกัน เขามานั่งด้วยกัน อันนี้ไม่ได้สั่งเลยนะ ให้ไปแล้วบ๊ายบาย
เนี่ยกูคอยไปตายแนมลูก
ไฟมันก็เพิ่มอะไรไม่ได้
อะไรวะ ตูด
โอเค เก้าอี้สี่ตัวนี้ไม่รู้จะเอามาทำอะไร
โอ้เลย
อุ้ย
ปากกา
เฮ้ย เดี๋ยว
ปืนกา
บ้าเหรอ แบบนี้แล้วกัน
ใครมันรวยอ่ะ
แบบ โอ้ พูดไม่ถูก เดี๋ยว ขอนึกก่อนจะพูดว่า
เนี่ย
ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้แล้วนะ
โอ้ซองแล้วไง
ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะ ทั้งชีวิตจริงนะคะแล้วก็
กินทีเดียวคุ้มเลย
ในเกม ก็เป็น ตอนกลางคืน
แต่ว่า
โต๊ะก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
อะไรอะลูก นี่เปิดตู้ ฮะ น้ำกิน
โต๊ะเหรอ
เยอะนะ กินกี่ตองหกตอง
อ๋อนี่ไง
มีหยอดยังอ่ะ
แป๊บนะ เก้าอี้ทำไมเธอต่ำกว่าหนังสือพิมพ์อีกล่ะ
เย็นมากเก่งไม่เอาแล้ว
เอ้ยเธอสูงกว่าหนังสือพิมพ์
เป็นเซน
ให้ใครมาหนังสือพิมพ์เนี่ย
เย็นป่ะ
เดี๋ยวให้ คนนี้แล้วกันนะคะมาอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านสัก หยิบมาแล้วก็ไปนั่งเลยนะคะ นั่ง ตรงนั้นแหละ หยุด งั้นแกก็ไม่ต้องทำแล้ว
เปลี่ยนให้มา
เพราะว่าเขาไม่ยอมนั่งเก้าอี้อะค่ะ
บอกพลอย
เก้าอี้
บอกแล้วกินนมยัง ฮะ
เก้าอี้ก็ดูสวยนะคะแต่ว่า เอ้ย ความคิดเจ๋ง
เอาเลย
เป็นไรอ่ะ อ๋อรอแป๊บนึง เมาเหล้าเมาเหล้า
นี่แบบนี้
โคตรพ่อโคตรแม่
เดี๋ยวพ่อไปสอบ
นะคะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราแบบ
เปิดปูมันแย่วะ
ให้เขามานอนกันไหม นอนให้หมดเลย
เปิดมากัน
แบบ นอนนะคะ
เราแดงนะ
เด็กมันนอนด้วยกันไม่ได้ มานอน เอ้ยเดี๋ยวผู้ชายใช่ไหมเอาผู้หญิง ทุกคนต้องนอนนะ นอนให้หมด ฝันดี ฝันดีนะคะทุกคน
ไม่เอาร้องอีกที
ฝันดีนะฝันดีทุกคนเลย อย่าไปหลับได้เลย ไม่ได้ stream นะแค่พูดแบบ stream นั่นเอง ก็นี่จะออก นี่ สไตล์เฉียดหมา คืออะไร ไม่รู้ค่ะ พูดไปอย่างนั้นแหละ ความหมายตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ยาว
โอเค ก็ตอนนี้ก็ตอนมืดแล้วนะคะ ก็มาแค่ให้ดูเลย นะคะ ประมาณนี้นะ โอเค
นรก
ล็อกบ้านหรือยังเนี่ย ไม่รู้ ก็ประมาณนี้เลย ใครชอบบ้านนี้นะคะ หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ คือแบบ นะ ประมาณนี้เลย ชอบบ้านแนวนี้มากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวอีกครั้งหนึ่งได้ไหม อันนี้นะคะเป็น
อะไรนะ
ห้องครัวนะคะ เวลาเข้ามาขอรีวิวซ้ำๆซากๆนะคะ เข้ามาก็เป็นห้องครัวแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็มีโต๊ะวางอาหาร อันนี้ก็วางไว้อยู่นะคะ แล้วก็มีกระทะ ตู้เย็น ซิงค์ ตู้กาแฟนะคะ ถ้าใครอยากให้กดก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ อันนี้เข้ามาอีกทีนึงค่ะ ก็จะเป็นแบบห้องนอนของ แป๊บแป๊บดูหน้าแป๊บ ของสเออไม่ใช่ ไม่ใช่ ของทิฟฟานี่นะคะ ห้องนอนสีขาวมีทีวีนะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนของใครวะจำไม่ได้แล้ว อ๋อห้องนอนของสเตฟานนะ ต่อไปนะคะก็จะแบบตรงนี้นะคะ เป็นห้องนอนของบิลลิฟนะคะตรงนี้เป็นห้องกลางเลย
โอ้ถีบ
จะเป็นแบบหนังสือเอาไว้อ่านอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น เครื่องเสียง อันนี้เป็นโซฟาไว้ดูทีวีนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกันนะ
คน
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ใครอยากให้รีวิวแบบทุกคลิปนะ คอมเมนต์ได้นะแกฉันไม่ว่า
โอ้ยมาไม่ถืออุตส่าห์ถือไว้
ประมาณนี้นะคะ
ออกมาหรือหมดยังเหรอ
คอมเมนต์ได้ นะ
ไก่มันจะเอาตัวล็อกตัวไม่ได้
อันนี้นะคะช่อง อ๋อ แล้วก็เป็นห้องนอนของ
กี่ตัว
ซูกัสนะคะ ซูกัส ซูกัส ชื่อเท่มากๆเลย ห้องนอนสีแดงนะ แดงแรงฤทธิ์เลย อันนี้เป็นห้องน้ำนะ กะลามะพร้าว ชอบคิดอะถึงเป็นกะลา โถส้วมกะลามะพร้าว นี่ สวยมากๆเลยนะคะนี่ ก็เราถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นห้องนอน
ตาแน่
ของ สุกัสนะคะ โอเค แล้วเรารีวิวห้องนอนนะอันนี้เป็นห้องนอนของสเตฟานสีดำนะคะเป็นห้องนอนของ อันนี้นะคะสีขาวเป็นห้องนอนของทิฟฟานี่นะ แล้วก็ห้องนอนสีแดงนี่จะเป็นห้องนอนของบิลลิฟนะคะห้องนอนของเจ้าของบ้านนั่นเองก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้วก็ แบบคอมเมนต์กันด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า